โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สังฆังนะมามิ
ในการประชุมสภาเทศบาลสมัย สามัญสมัยที่ 4 ประจำปีพ.ศ. 2564 มอบอำนาจให้รองนายกเทศมนตรีทั้งสองท่าน และเลขานุการนายกเทศมนตรี ที่กำหนดให้มีขึ้นใน วันที่ 20 ธันวาคม 2564 ในวาระที่ 2 เรื่องรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลตำบลเกล็ดแก้ว ท่านสมาชิกสภาเทศบาลประมาณครั้งที่ 1 วันที่ 27 กันยายน 2564 ตรวจสอบล่วงหน้าแล้วมีสมาชิกท่านใดจะขอแก้ไขหรือไม่ นะครับต่อไปผมก็เข้าสู่ระเบียบวาระที่ 3ระเบียบวาระที่ 3 เรื่องที่เกี่ยวกับประโยชน์สำคัญ ของท้องถิ่นหรือเหตุฉุกเฉิน ที่มีความจำเป็นเร่งด่วน เพราะเป็นอันดีของประชาชนอย่างร้ายแรง ตั้งขึ้นพิจารณาแล้วเสร็จ ในนี้ยังไม่มีนะครับ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่ 5
ภาครัฐ 2560 นะครับ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาที่ 3 สิงหาคม
สมตามบัญชีเงินฝากธนาคารที่สามารถนำไปใช้ได้ณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 139,603,557 บาท 86 สตางค์
ได้หักเงินนำจ่ายกองทุนกบทเรียบร้อยแล้ว จึงสามารถนำไปใช้จ่ายได้ตามระเบียบครับ ขอบคุณครับ
มอบหมายจากพี่น้องประชาชนมาทำหน้าที่เนี่ยครับคือ การเข้ามา บริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติหรือฝ่ายบริหาร นะครับในการเข้ามาบริหารจัดการงบประมาณของแผ่นดินงบประมาณของส่วนกลาง ที่พี่น้องประชาชนนั้นไว้วางใจและก็มอบหมาย
กิจการพร้อมสระว่ายน้ำของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลตำบลเกล็ดแก้วจำนวน 1 แห่ง งบประมาณ 6,500,000 บาท รายละเอียดการขออนุมัติจ่ายเงินขาดสะสมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบแล้ว ขอได้โปรดนำเสนอต่อที่ประชุมสภาเทศบาลตำบลเกล็ดแก้ว เพื่อพิจารณาต่อไป
ด้านหนึ่ง มันเป็นศักยภาพที่เขาเรียกว่า เป็นทางเลือกของพี่น้องประชาชนนะครับ อีกส่วนหนึ่งอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าท่านสมาชิกทุกท่านนะครับต้องใช้สิทธิของท่านพิจารณา ในการพิจารณาในครั้งนี้นะครับมีท่านอื่นไหมครับ
ท่านก็เป็นอาจารย์อยู่แล้วนะครับ ในระเบียบบอกว่านะครับการสร้างโรงเรียนนะครับหรือกิจการต่างๆนะครับกิจการ ที่เป็นการเพิ่มพูนรายได้ให้องค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับ ถ้าคิดว่าโรงเรียนในพื้นที่เราโรงเรียนมันไม่มีคนมาเรียน คนข้างนอกมาเรียนนี่คือการเพิ่มพูนรายได้ให้ท้องถิ่นนะครับการสร้างขึ้นมาเป็นการเพิ่มพูนรายได้ท้องถิ่น เหมือนการพัฒนาหนทางต่างๆนะครับถ้าเราไม่พัฒนาใครจะเข้ามาอยู่ในพื้นที่เราเงินภาษีต่างๆจะเข้ามาได้ยังไงนะครับ โรงเรียนเขาชีจันทร์เหมือนกันนะครับในอนาคตนะครับผมก็วางแผนว่าถ้าโรงเรียนที่นี่ เต็มนะครับผมก็จะขอขยายโรงเรียนเขาชีจันทร์เป็นโรงเรียนสองภาษานะครับเพราะพื้นที่เทศบาลเกล็ดแก้ว มีพื้นที่ 58 ตารางกิโลเมตรเป็นพื้นที่ที่เยอะที่สุดนะครับของสัตหีบรองจากอุดมศักดิ์ได้นะครับการเติบโตจะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นกิจการที่ทำไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีรายได้เข้ามาถ้าไม่มีคนมาเรียนนะครับหรือถนนหนทางที่เข้ามาก็ที่พัฒนาไปแล้วนะครับ คือผมทำอะไรทำที่มันโดดเด่นนะครับผมกล้าที่จะทำนะครับ ในโดดเด่นทุกอย่างให้มันครบรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นเน้นย้ำว่าทุกกิจการนะครับเป็นการเพิ่มพูนรายได้ให้ท้องถิ่นแน่นอนนะครับอย่างน้อยถนนที่ทำไปนะครับยกตัวอย่างนะครับ ไปทางนะครับเส้นโรงเรียนเขาชีจันทร์ทั้งเส้นนะครับตอนนี้ประชาชนแทบไม่อยู่ถ้ามีไฟเข้ามารับรองก็ต้องมีการมาสร้างบ้านนะครับรายได้จะเพิ่มขึ้นประชากรจะเข้ามาอยู่นะครับ งบประมาณที่ลงไปนะครับ ผมคิดเสมอก่อนที่มาผมก็นั่ง 11 หมู่ 3ผมไม่มีคะแนนผมจะไม่เอางบประมาณลงไป นะครับ นะแต่ผมต้องก้าวผ่านมติผมให้ได้นะครับแต่สุดท้ายมันอยู่ที่ นะครับความคิดของแต่ละบุคคลนะครับแต่ละเรื่องระเบียบกฎหมายผมก็ได้เข้าศึกษาและเรียนมาเมื่อก่อนอาทิตย์ที่แล้วนะครับเรื่องตรงนี้โดยตรงนะครับผมรับรองสมาชิกนะครับ ไม่เกิดมีประเด็นตรงเรื่องข้อกฎหมายนะครับนั้น ขออนุญาตผอ.ความการศึกษานะครับเสริมเรื่องโรงเรียนอีกสักนิดหนึ่งครับ
การจัดการศึกษาในรูปแบบของโรงเรียนมันแยกออกชัดเจนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนื่องจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นการจัดการศึกษานอกระบบนะครับจัดการเรียนการสอนยังไงก็ได้ให้เด็กมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัยนะครับไม่ฟิกเรื่องเวลา นะครับแต่การจัดการศึกษาในระบบซึ่งเป็นโรงเรียนที่จัดตั้งขึ้นมาตรงนี้นะครับต้องใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนเต็มรูปแบบเพราะฉะนั้นการก่อสร้างทั้งหมดที่เป็นรูปแบบ bilingual และฉีกความทันสมัยโดดเด่นขึ้นมาจากอบต.อื่นรอบข้างนะครับเขาจะเห็นถึงศักยภาพของเราในการจัดการศึกษาได้อย่างชัดเจนว่าเรามีเงินแค่นี้นะ เราก็สามารถทำได้จากงบประมาณที่จะออกไปทำอาคารเรียน 25 ล้านกับสระว่ายน้ำ 6 ล้าน 5 นะครับซึ่งเป็นการจัดทำเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนเราต้องพัฒนาเด็กตั้งแต่แรกเกิดครับ นะฮะให้เด็กเป็นคนดีเป็นคนมีความรู้ความสามารถสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับพัฒนาเด็กตั้งแต่แรกเกิดมีนักเรียนหรือเด็กคนเดียวถ้าเราทำให้เขาเก่งดีมีสุขนั่นแหละครับคือผลผลิตนั่นแหละครับคือกำไรทางการจัดการศึกษานะครับผมก็ฝากสมาชิกนะครับผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับได้พิจารณา
เราพิจารณา แต่ผมอยากจะเรียนทุกท่านนะครับว่าการพัฒนาการศึกษาคือการสร้างคน นะครับคนสร้างชาติ นะครับในเมื่อบุคลากรของชาติมีความรู้มีความสามารถ นะครับในอนาคตนั้นบุคลากรนั้นก็จะมาเป็นทรัพยากรของชาติที่เจริญเติบโต พัฒนาชาติให้เจริญยั่งยืน นะครับในการขององค์ประชุมครับ
วิทยาลัยศิลปากรผู้ซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านของหลักสูตรที่จะช่วยเรานะคะในการ พัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมกับ สถานที่และก็สิ่งแวดล้อมของเรานะคะในส่วนของหลักสูตรและในส่วนของครูผู้สอนก็เช่นกันค่ะเราได้ขอคำปรึกษาไปยังผู้เชี่ยวชาญ ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรเช่นกันว่า จะไม่ใช้ครูฟิลิปปินส์นะคะเราจะใช้ ครูที่เป็นเจ้าของภาษาโดยแท้จริงหรือ native speaker ซึ่งเป็นฝรั่งที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็จบการศึกษาโดยตรง มาเพื่อสอนเด็กของเรานะคะซึ่งคิดว่าแถบนี้ก็ไม่มีเช่นกันค่ะไปยังประชาชนนะคะ ก่อนหน้านี้เหมือนกันค่ะก็ เกือบ 100% นะคะของประชาชนที่อยู่ในแถบนี้นะคะต้องการถ้ามีบุตรหลานนะคะก็คือต้องการที่จะส่งบุตรหลานของตัวเองมาเรียนที่โรงเรียนสองภาษาของเราเกือบ 100% ค่ะขอบคุณค่ะ
เขาโอเคจริงแต่ค่าใช้จ่ายเขาค่อนข้างจะสูงเกี่ยวกับเด็กที่จะได้ไปเรียนโรงเรียนดังๆพวกนี้นะครับ ทางท่านนายกยศวัฒน์นะครับเห็นว่า เรามีประสิทธิภาพที่จะสามารถทำให้เท่าเทียมกับโรงเรียน ระดับแบบนั้นโดยที่ค่าใช้จ่ายของลูกหลานท่านเองที่อยู่ในเทศบาลตำบลเกล็ดแก้วของเราเองไม่ต้องไปเสียตังค์ขนาดนั้นแต่ความรู้ที่ได้ค่อนข้างที่จะระดับเดียวกันเวลเดียวกัน ทำไมเราถึงต้องรอครับให้ลูกหลานเรา พ่อแม่มีตังค์จ่ายไหมครับส่งไหวไหมครับเรารอเพื่ออะไรครับการศึกษา คำว่ารอไม่มีนะครับการศึกษา ผมเห็นว่าหนึ่งเลยสระว่ายน้ำที่เมื่อกี้ผมนั่งฟังมา โรงเรียนรัฐบาลหลาย รัฐบาล หรือทุกรัฐบาลเลยก็ได้นะครับเอ้ภาคของรัฐที่เป็นโรงเรียนรัฐไม่มีโรงเรียนใดเลยครับที่มีสระว่ายน้ำ แต่โรงเรียนเกล็ดแก้วเรามี เพื่ออะไรครับ ลูกหลานเรา แถบนี้ก็คือทะเล หน้าทะเลหลังเป็นเขา ซึ่ง การที่เราต้องไปสัมผัสกับน้ำเนี่ย มันจะต้องถึง 50-60% การที่เราสอนเด็กของเรานะครับ ให้ช่วยตัวเองได้ เบื้องต้นเหตุการณ์จมน้ำเนี่ย เด็กๆลูกหลานของท่านเองเนี่ยไม่มีแน่นอนครับ ผมว่าการที่เราเปิดโรงเรียนสองภาษาเนี่ยครับ มีข้อดีกับเด็กในเทศบาลเกล็ดแก้วเรานะครับ ค่าใช้จ่ายถูก หรือแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ แต่เด็กได้ความรู้ความสามารถ ทัดเทียมศักยภาพ ของโรงเรียนอื่น ๆ ที่เราต้องไป50,000 100,000ปีหนึ่งมีไหมครับ100,000ขุดมันอยู่ หรือว่าทำไร่ทำสวนอยู่ ไปจ่ายค่าเทอมลูกปีละแสน แต่ถ้าคนมีตังค์คนรวยๆผมไม่เถียงนะครับ ปีละแสนอาจจะบอกว่าจิ๊บจิ๊บ เด็กๆเลย แต่เนี้ยที่นายกตั้งใจทำคือ ทุกคนเด็กทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้เรียนแบบนั้น เท่าเทียมกับเด็กคนอื่นที่พ่อแม่มีตังค์เขาส่งได้ แต่เราไม่มีตังค์แต่เราสามารถเรียนได้เหมือนกัน ขอบคุณนะครับ